สำหรับวันนี้นะคะ ประเดิมเลย เธอคนนี้เป็นเจ้าแม่เรตติ้งละครหนึ่งทุ่ม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เล่นเรื่องไหนปังทุกเรื่อง ล่าสุดละครเรื่องดอกหญ้าป่าคอนกรีต เธอก็คว้าเรตติ้งสูงมาเหมือนกัน
ครับ
แล้วช่วงนี้เป็นโค้งสุดท้ายของละครด้วยนะคะ
ค่ะ
มาพบกับเธอเลยค่ะ น้องไข่มุกรุ่งรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไข่มุก เอาจริง ๆ นะพี่นะ ดูเรื่องเออดอกหญ้า
ดอกหญ้าป่าคอนกรีต
ป่าคอนกรีตเนี่ยนะ ในเรื่องรับบทเป็นมีนาใช่ไหม
มีนาค่ะ
มีนานี่เป็นสาวสู้ชีวิตมาก
ครับ
อืม
เข้ามาสู้ชีวิตในเมืองกรุงเนาะพร้อม
เออ
ใช่ค่ะ
กับเส้นเรื่องของชีวิตของเพื่อนๆ ทุกๆ คนรวมถึงพระเอกในเรื่องด้วย
ใช่
แต่ว่ามีนาในเรื่องว่าสู้ชีวิตแล้วเนี่ยไข่มุกตัวจริงสู้ชีวิตกว่านะคะ
หรอยังไงอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
<chuckles>
โอ้โห เห็นบอกว่าดามคอด้วยใช่ไหม
ค่ะ
หึ
ใช
ต้องดามค่อ
เพราะว่ามันเกิดจากการที่ยืน เรายืนเยอะ ๆ อะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ถ่ายก็คือถ่ายทั้งวัน แล้วมันจะมีฉากที่ไปยกอิฐที่เราต้องเป็นแรงงานก่อสร้างค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วคือ ว คือตอนนั้นน่ะที่พี่เขาส่งมาคือเขาก็หยิบเกินอะเนาะ มันเป็นสี่
เออ
ก้อนใหญ่ ๆ
เออ
ฮะ
แล้วเราตัวแค่นี้
อีกจริง
ใช่ค่ะ
ของจริง
ใช่ มันเป็นแค่ montage อะไรอย่างเงี้ย แล้ว
อ่า
ขอภาพจริงเงี้ย พอหนูรับมาปุ๊บ อุ๊ย หนูมองหน้าพี่ข้าวทิพย์แล้ว หนูมองหน้าพี่ข้าวทิพย์แล้วต่อ
เออ
เออ
ต่อ แล้วก็ไปถึงน้องเบล ทุกคนก็แบบ
ฮะ ก็อย่างนี้ไปกันหมด
อ๋อ เราต้องส่งต่อ
เพื่อความสมจริง
อ๋
ใช่
ไข่มุกก็
อ
ส่งสาม
เลยมองว่า
ต่อ
เธอเต็มตัวนะ โอเคปะเออเหมือนพี่จะส่งให้ออฟ
<laughs> เออ เออเออ
อ๋อ
ของจริงนะ
ใช
เออเออ
เออรับไป
่
อย่างนี้เลย
เอาจริงเหรอออฟ
มันก็เลย
เอออย่างนี้เลย
มันก็เลยเกิดการเกร็งไหล่ เกร็งคออะไรอย่างเงี้
เออ
อ๋อถึงขนาดต้อง
ยค่ะ
เออ
ต้องดามคอเลยเหรอไข่มุกคุณหมอว่าไง
แต่มันไม่ได้เกิดเพราะ เพราะซีนนั้นนะคะก็
ขนาดนั้นอย่างเดียว
ครับ
เราเล่นโทรศัพท์
อืม
Office Syndrome อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
อ๋
แล้วยก ยก
อืม
อ
ของหนัก ถือของหนักก็ทำให้ให้กล้ามเนื้อมันอักเสบ
อ่า แต่อีกอย่างหนึ่ง
เออ นานไหมอ่ะ
นานไหมเป็นนานไหมเออต้องดามอยู่
เออนานไหมกว่าจะหาย
สองอาทิตย์ค่ะ
นานไหม
อืม
เราต้องไปกายภาพ
โอ้
แล้วก็ยังต้องแบบถ่ายละครทำงานต่อด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ๆ
อืมอืมอืม
พูดถึงเรื่องการถ่ายละครสิพี่รู้ไหม
ค่ะ
ฮะ
ว่าสู้ชีวิตในเรื่องของการสุขภาพแล้วใช่ไหม
เออเออ ค่ะ
ด้านจิตใจเนี่ยน้องเขาก็สู้เหมือนกันนะ
อืม
น้องเขาเนี่ยเป็นคนไม่ชอบน้ำ
ครับ
ใช
ค่ะ
ไม่ถูกกับน้ำ
่
อืม
แต่เล่นเกือบทุกเรื่องเกี่ยวกับน้ำหมดเลยเนาะ
ใช่ ได้ตกน้ำตลอดเลย
ต้องลงน้ำเหรอ
ใช่ หนูต้องลงน้ำค่ะ
ต้องเล่าก่อนว่าสาเหตุว่าทำไมถึงแบบว่าเออเวลาที่จะต้องเข้าฉากอะไรที่เกี่ยวกับน้ำนะคุณผู้ชมคือ น้องไข่มุกเนี่ยคือจะแบบต้องทำสมาธิสูงมากเลยใช่
ใช่
อืม
ไหมอืม
ค่ะหนูไม่ชอบการที่มันจุ๊มลงไปแล้วแบบน้ำมันเข้าตาเข้าจมูก หนูเป็นคนกลั้นหายใจในน้ำแบบ
อืม
แล้วมันชอบสูดเข้าไปอะค่ะจริง
อ่า
ๆหนูกลั้นแล้วนะคะ
อืม
แต่มันก็ยังไหลเข้าไป
เออ
เข้าไป
ได้ยังไงไม่รู้ เพราะว่าหนูเคย เคยจมน้ำด้วยค่ะ แบบ
เออ
ตอนเด็กๆใช่ไหม
เล่นเล่นแม่น้ำโขง
อืม
แล้วมันจะเป็นทรายที่แบบเป็นหลุมเป็นบ่อ
ครับ
บางทีตื้นอยู่ ๆ ก็ลึกเลย
วุบ
อะไรอย่าง
อ่า
ลงไปอ่
เงี้ยแล้วมันโดน
ค่ะ
า
จุ๊บลงไป อย่างเงี้ยค่ะ แล้ว แล้วจังหวะที่มันแบบเราตะเกียกตะกายอะ หนู
เออ
อืม
เออเออ
ไม่ชอบความรู้สึกที่เวลาน้ำเทใส่หัวหรือเราจุ๊บลงไป อย่างเงี้ยค่ะ มัน
เออ
มัน มันกังวลน่ะค่ะ
ก็เลยฝังใจ
ใช่ หนูก็เลยกลัว
อืมอืมอืม
บอกว่าตอนเด็กๆก็คือแค่แม่อาบน้ำสระผมให้ก็คือ
ลาดหัวก็ไม่ได้
เหรอ
ใช่เป็นจนทุกวันนี้เลยค่ะ
เหรอ
เวลาสระผมต้องเงยหน้า หรือไม่ก็ก้มหัว จะไม่ให้โดนหน้าเลย
อ๋อ
แล้วแล้วตอนวินาทีที่แบบเอาแล้วฉากนี้
เออ
ต้องลงน้ำอ่ะไข่มุกทำยัง
ต้องเล่นน่ะ
มันก็สั่นอยู่ค่ะ
ไงอ่ะ
แล้วก็ ก็กลัวแหละค่ะ แต่ว่า
ค่ะ
พี่ตามบอกพี่อยู่ พี่อยู่ โอเค พี่อยู่ พี่อยู่
หมายถึงช่วยได้ใช่ปะ
พี่ตามอยู่
คุณตูมตามเห
พี่
พี่
รอ
พี่ตามอยู่
ตาม
พี่ตามอยู่
เออ
แล้วทุกคนก็อยู่กันเยอะ โอเค แล้วก็มีทีม safety ด้วย
อันนี้นี่นี่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยเราต้องถูก
เออ
เนี่ย
เนี่ย
ใช่
ช่วยยังไงล่ะเนี่ย
คุณผู้ชมคือ
ต้องแล้วต้องกั้นหายใจอย่าอย่าอย่าลอยขึ้นมา
คือต้องแบบ ถูกเหวี่ยงอ่ะ
เออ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 
นิ่งไว้นิ่งไว้อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่านี่ก็ทีม
ค่ะ
เออ
ทีมงานเขาก็แบบรอ support นะ
ใช่ไหมคอย
ใช
เออ
save อ่ะ
แต่ตัวเราอ่ะเนอะ
่
เออ
ใช่
หุย
คือนักแสดงเนี่ยจะรู้คิวก่อนว่าวันนี้เราจะมีคิวมาใช่ไหม breakdown
เออ
ใช
ว่า
อืม
วัน่นี้เราจะถึงแล้วนะ
อืม
ใช่ค่ะ
มีนับเขาดาวไหมเฮ้ยเราจะทำยังไงดีการเตรียมตัวของเราอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่หนูไม่นึกถึงค่ะเดี๋ยวมันจะตื่นเต้นหลายที
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยว
รอไปตื่น
เออเออเออ
ตื่นเต้นหลายที
เต้นทีเดียวเลยดีกว่าใช่
ใช่ไหม ไม่ต้องคิดถึงดีกว่าจะได้ไม่ต้อง
เออ
ใช่แค่แค่รู้ว่าลงน้ำโอเคแล้วพอไปถึงหน้างานพอเห็นแบบอุ้ยยิ่งใหญ่นะแล้วพอถึงตรงนั้นแบบเนี่ยเขาต้องจับเราโยนลงไปนะแบบ
กังวล
เออ
โยนเลยเหรอคะ
เออ
เออ
<laughs> แล้วแบบหนูหนูก็เลยกังวลว่าจังหวะที่โยนไปอ่ะเราจะกั้นหายใจเราจะไม่กึ๊บกลืนน้ำลงไปเหรอแล้วหนูก็กลืนไปสองอึก
เออ
อ่า
ใช่หนูกลืนน้ำขี้โคลนไปสองอึก
โอ้โหแล้วแบบกลางคืนด้วยเนาะถ่าย
ใช
เออใช
มันก็แบบมืด่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
่ มันจะมีแบบโยนลงไปสองทีค่ะแล้วก็มีมีมีที่แบบพระเอกลงไปช่วยอีก
ครับ
อืม
อืม
ตอนถ่ายก็คือต้องต้องลงไปพร้อมกันต้อง
อืม
อืม
ลงอยู่ด้วยกันแล้วก็นั่งอยู่ในน้ำกันก่อน
อืมแล้ว
อืม
แล้วค่อยผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยใช
ตูมแล้ว ตูมตามขึ้นมาก่อ่นถูกไหม
แล้วก็พากัน
อ๋อ
เป็นคนอ๋อพากันขึ้นมาเพราะว่าเขาเหมือนเขาไปช่วยเรา
ขึ้นมาอีก ใช่ แต่ว่าการลงไปในน้ำปุ๊บเราต้องอยู่สักพักหนึ่งให้น้ำนิ่งก่อนนะคะ
ครับ
อ๋อ
แล้วค่อยโผล่ปึ๊บหน้าไอ้จังหวะที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อเราคิดอะไรในใจคิดอะไรในใจไข่มุก
หนูแบบตายตายกูตายแท้หรือว่าแบบเป็นภาษาอีสานแบบตายแน่ตายแน่พี่ตามก็แบบไม่เป็นไรพี่อยู่
<laughs> เออเออ เอ
พี่ตามบอกว่าพี่อยู่พี่อยู่เดี๋ยวพี่พาขึ้นไม่
อุ่นใจขึ้นไหม
อเออ
เป็นไรไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
แล้วตอนนู้นที่ที่ที่ตกที่บอกว่าไปเล่นน้ำในแม่น้ำโขงตอนตอนเด็กๆเนี่ยแล้ว
เออตอนชีวิต
ค่ะ
เออใคร
จริง
ที่ตอนอนุบาล
ใครช่วยขึ้นมา
เออ
ค่ะ
พ่อนี่แหละค่ะพ่อก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละพ่อก็อุ้มขึ้นมาจริงๆมันตัว
เออ
มันแค่เสี้ยวนาทีอืม
เราตัวเราเล็กไงคะแล้วมันแบบมันเป็นพื้นทรายแล้วมันก็จุ๊บลงไปในหลุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
อืม
เรา
อืม
เออ
ก็จมอย่างเงี้ยพ่อก็อุ้มขึ้น
เคยไหม
เคยเอ้ยแต่แต่แบบเนี้ยต้องไปแบบเรียนว่ายน้ำไหมอ่ะ
เคยไหม
อ๋อ
หนูเรียนแล้วค่ะแต่แต่การการสอบของหนูคือครูจับโยนลงไปแล้วก็ให้เราแบบทำท่าเขาเรียกอะไรไม่รู้อะ
เหมือนลูกหมาตกน้ำ
ลูกหมาตกน้ำ
ให้ให้มันทำอย่างเงี้ยให้เป็นท่ากบๆ
เอาให้ตัวลอยให้ตัวลอยอย่างนี้
อ่า
ให้มันขึ้นมาแต่ประเด็นคือหนูไม่ลอย
อย่างนี้อ่า
อ้าว
เฮ้ย
<laughs> หนูไม่ลอยขึ้นมาหนูแบบ
ทำไงอ่ะ
แล้วมันก็ยิ่งทำให้หนูกลัวน้ำเข้าไปใหญ่เขาก็เลยครูก็เลยเอาไม้ท่อสีฟ้าๆค่ะ
อ๋อ
ฮะ
แหย่ลงไปให้เราจับแล้วเราก็โผล่ขึ้นมา
โอ
อ๋อเออ
้
สรุปตอนนี้
เออเออ
ว่ายน้ำไม่เป็นเหมือนกัน
อ้าว
ไม่ได้ช่วยอะไร
เอ้ย
เออ
หนูก็เลยกลายเป็นกลัวแล้วหนูก็แบบเวลาไปว่ายน้ำในคอนโดอะไรเงี้ยก็เดินเอาค่ะ
ค่ะ อืม
ต้องผุบผุบโผล่โผล่
อ่างั้นไม่เรียกว่าว่ายน้ำครับ
เออ
อันนั้นเรียกเดินในน้ำ
เรียกว่าการออกกำลังกายใต้น้ำ
แล้วหนูก็เดินผุบผุบโผล่โผล่
เออ
อะไร
อ๋อ
เออเออ
เงี้ย
เหรอเราคิดไหมว่าวันหนึ่งเฮ้ยฉันอยากจะว่ายน้ำเป็น
เออ
ไม่อะไม่ไม่อยากว่ายเป็น
คิดไหม
เอาเหรอ
ฉันชอบจังเลย
นี่ละละครเรื่องหน้า
หนูจะไม่เล่นน้
เธอฉันชอบจังเลย
ละครเรื่องหน้าต้องคุยกับผู้กำกับก่อนไหมคะเห็นบอกว่าพี่เรื่องนี้จะมีให้หนูลงน้ำอีกเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีไหม
ำมันก็ต้องมีทุกเรื่องแหละค่ะแต่
ต้องถามก่อนนะ
ทำไมต้องเป็นน้ำอะลูกพี่เล่นละครมาพี่เหมือนลง
ว่าแต่
เคยไหมไม่เคยลงเหรอ
น้ำ ไม่ลง
เออ
ไม่มีมีแต่ไปดูคนอื่นลงอะไรอย่างเงี้ย
หนู มันอาจจะเป็นความบังเอิญของแบบคนเขียนบท
เนอะ
แต่เอาเถอะลูก
มาแล้วเป็นเราเล่นอย่างงี้ก็ได้
หนู
เออ
ค่ะ
คนดูชอบเห็นหนูเปียกคนดูเห็นไข่มุกลำบากแล้วเรตติ้งปัง
เหรอ
เออเรตติ้งดี
เอาจริงอุ้ยนางเอกตกน้ำสงสารเรตติ้งปัง
แล้วก็ จะมีสองอย่างค่ะ
เออเออเออ
ตกน้ำกับบ้านไฟไหม้
เออเราต้องเจอ
ที่ต้องเจอทุกเรื่องใช่ป่ะ
ใช่ค่ะเรื่องแรกก็
เออ
เออ
ไฟไหม้เรื่องที่สองก็ก็ตกน้ำเหมือนกัน
อืม
เออ
แล้วก็พอเรื่องที่สามก็
เออ
ก็ไฟไหม้โรงงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
ต้องอยู่กับเหตุการณ์อย่างนี้ตลอด
เรื่องที่สี่ก็ไฟไหม้แล้วก็ตกน้ำด้วยอีกอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> หนีไม่พ้นกับไฟกับ
ลอง
ใช
น้ำ
รอดูเรื่องหน้า
่ ใช
อืมอืม
ว่าจะ
่
อืม
เป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเวลาที่จะต้องเข้าฉากลงน้ำเราก็ต้องเราก็มี
ครับ
หนูเตรียมใจเราต้องเตรียมใจ
ทริคแล้วใช่ไหม
สุดท้ายแล้วมันก็ ก็ตื่นเต้นอยู่ดี แต่ว่าก็
อืม
ค่ะ
พยายามแบบช่างมัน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 หาอะไร
เออ
มองไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โฟกัสจุดอื่นไปเพราะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ยังไงเราก็ต้องทำ
ค่ะ
เออสปิริตนักแสดงไง
ถูกไหม ใช่แล้วสปิริตเขาเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
อืม ครับ
เพราะว่าเธอเป็นคนสู้ชีวิตตั้งแต่เด็กๆเนาะตอนเด็กๆก็ต้องเดินสายประกวดร้องเพลงอืม
ค่ะ ประกวดร้องเพลงค่ะใช่
ค่ะ
อืมยังไงอะ
ก็เป็นการประกวดที่ไม่เคยชนะเลย
อ้าวเหรอ
เหรอ
ใช่
ไม่จริงเออ
เฮ้ยเสียงดีขนาดนี้เนี่ยนะ
จะว่าไม่เคยชนะเลยก็มันไม่ถึงห้าครั้งอะค่ะที่ได้ที่หนึ่งประกวด
อืม
ค่ะ
ครั้งแรกเป็น เป็นประกวดเป็นแบบงานวัดค่ะ
ประกวดไปกี่ครั้งแล้วลูกไม่เกินห้าครั้งได้เป็นแชมป์
อืม
หนูประกวดไม่ถึงร้อยนะ หนูประกวดน้อยมาก หนูประกวด
เก้าสิบเก้า
ไม่ถึงร้อยไม่เยอะเนาะไม่ถึงร้อย
หนูหนูประกวดช้ามากค่ะ หนูเริ่มประกวดประมาณมห้าใน
ค่ะ
อ่
ขณะที่นักร้อง
อ๋อ
า
ท่านอื่นๆที่เขาเป็นนักร้องดัง
อ่ะเขาอาจจะเดินสายมาตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็ก
ใช่แล้วพอ
อืม
เออๆ
พองานแรกเราได้ที่หนึ่ง
ๆอืม
โดนประท้วง
อะ
ทำไมอะ
<laughs> เพราะเราเป็น น่า น่าจะเป็นแบบเป็นหน้าใหม่แล้วใครก็ไม่รู้
หน้าใหม่
แล้วเขาก็อาจจะแบบไม่ได้คิดว่าเราร้องดีขนาดนั้น
ค่ะ
หรือเขาไม่เคยเห็นเราร้องอะไรเงี้ย
อืม
ว่าจะมา
เออ
อืม
ชนะแบบคนที่ชนะอยู่แล้วได้ยังไงเนี่ย
อ๋
ค่ะ
มันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้แหละค่ะ
อ
อ๋อ อุ๊ย แต่ตอน The Voice ปังมากนะ
ก็ก็งงเหมือนกัน
คือนี่เชียร์ The ไข่มุก
เออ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 
ค่ะ
นะ ตอน The Voice น่ะ
ใช่
อืม
เออ
ค่ะ อัน อันนั้น อันนั้นหนูได้เป็นสี่คนสุดท้ายของทีมค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ทำให้แจ้งเกิดเหมือนกันนะไข่มุกถูกไหม
อันนั้น ใช่ค่ะอันนั้นคือรายการสุดท้ายที่คิดว่าจะประกวดแล้วค่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
ทำไมอ่ะ
เพราะรู้สึกว่าประกวดไปเรานอกจากจะเสียเงิน <chuckles> เรายังไม่ได้เงินอีกแล้วก็ไม่เคย
เออเออ เออ
เออ
ชนะ เวลาเราแพ้ซ้ำๆเราเริ่มเบื่อ เรารู้สึกว่า
เออเออ
อืม
หรือว่าไปทำงานอย่างอื่นที่มันได้ตังค์แน่ๆดีกว่า
เออ
อืม
การที่แบบประกวดแล้วมันแบบหวังไปเรื่อยๆแล้วมันไม่สมหวัง
อืมอืม
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณแม่ค่ะ
ม
ครับ
คุณแม่ คุณแม่จะเป็นแบบคอย คอย cheer up
กำลังใจใช่
อ่
ใช่ว่า
ป่ะ
ไปเถอะลูกเผื่อได้
า
ก็เผื่อได้ไปเรื่อย
ครับ
อุ๊ย แต่ว่าคือตอนนี้เห็นไข่มุกแบบเป็นนางเอกดังแล้ว
<laughs>
ใช
อ่ะแล้วเรื่อง
ๆค่ะ
่
เพลงล่ะคะกับบทนางเอกอ่ะ
อืม
ตอนนี้ให้น้ำหนักอันไหนมากกว่า
ถ้าตอนนี้เลยนะคะ
อืม
มันไป part ละครซะส่วนใหญ่แหละค่ะ
อืม
อืม
แล้วแล้วตอนนี้พอละครปิดกล้องแล้ว
อืม
ฮะ
อืม
หนูก็จะกลับมาทำเพลงอ่า
อ่า
เป็นช่วง เป็นช่วงที่ plan ทำเพลงแล้วค่ะ เพราะว่าห่างหายไปนานมากๆก็จะมาแบบ
ครับ
ก็
ลุยคอนเสิร์ต ลุยงานต่าง
อืมอืม
ติดตามได้
ๆ ใช่
นะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามเลยเร็วๆนี้กับกิจกรรมของละครดอกหญ้าป่าคอนกรีตอืม
ใช่แล้ว ค่ะ ชื่อ ชื่อกิจกรรมนะคะ ชื่องานชวนม่วนน้ำกันค่ะ ก็จะพบกับนักแสดงดอกหญ้าป่าคอนกรีตนะคะ มีพี่
ค่ะ
ครับ
ไมค์พี่ลมพร
โอ
มีก้องวิทยา
้
ค่
อืม
มีไข่มุก
ะ
รุ่งรัตน์ แล้วก็มีน้องเบลนะคะ
อืม
ที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ ที่ชั้นสองลานน้ำพุนะคะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็
คืองานเนี้ยชอบไม่ใช่แค่ว่าไปฟังดู
ค่ะ
ศิลปินคุณผู้ชมคุ้มแล้วใช่ไหม
เออเออเออ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหางานอยู่
ฮะ
แล้วก็เสือแบบว่าเสือผืนหมอนใบไม่ได้ขออภัย
ครับ
<laughs> ฉันคิดถึงอากงฉันขออภัยเออตอนนี้ต้องอะไรนะ มือถือเครื่องหนึ่งกับกระเป๋าใบหนึ่ง
<laughs>
เออ
อ่าอ่าอ่าได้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 
นี้ป่ะ โอเค เข้ามาในป่าคอนกรีต แล้วไม่รู้จะหางานทำที่ไหนที่น่าเชื่อถือ
อืม
อ่า
มางานนี้ดีกว่า
ค่ะ
อ่า
ได้ม่วนแล้วสนุกแล้วยังเกิดอะไรขึ้นน้อง
ใช่แล้ว ใช่ยังมีกรมการจัดหางานค่ะ
ไข่มุกอืม
มาเปิดรับสมัครงานด้วย
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องแรงงานทุกคนมาร่วมกิจกรรมนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มาพบปะพวกเราค่ะ พวกเราก็จะมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ
อ่า อ่าย้ำย้ำวันเวลาสถานที่นิดนึงฮะ
วันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ วันอาทิตย์นี้
ครับ
อาทิตย์นี้
สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปค่ะ
ที่ไหนนะเซ็นทรัล
เซ็นทรัลเวสเก
เวสเกต
อ่า
ต ลานน้ำพุ สกายวอล์ก ชั้นสองนะคะ
ไปกันได้เลยสนุกสนานกันได้นะ
ครับ
ใช่
คะ แล้วก็อย่าลืมติดตามโค้งสุดท้าย
ค่ะ โค้งสุดท้าย
เออ
เป็นยังไงช่วงนี้เออ
ของละครแล้ว ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะว่าบทสรุปของตัวร้ายเนี่ยจะเป็นยังไง เขาจะได้รับกรรมแบบไหน แล้วก็แก๊งชาวแก๊งแรงงานอย่างพวก
อ่ะ
ค่ะ
เราเนี่ยจะทวงคืนความเป็นธรรมและความยุติธรรมให้พวกเราได้ไหมอะค่ะ
ได้หรือไม่
ใช่ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
อ๋อ
เข้มข้นมากๆ แล้วมันก็จะมีการแบบสูญเสียเกิดขึ้น ไม่ว่า
หืม
ไม่บอกดีกว่าทุกคนต้อง
อุ๊ย
อุ้ย
ดูคืนนี้ด้วยนะคะ
อุ๊ย มีการสูญเสียด้วยอ่ะแล้วก็จะไปไหนพี่แจ๊ค
ใช่
นี่ไงเดี๋ยวจะพามาดูนี่เดี๋ยวจะพามาคุยกันแต่ว่า
อ๋อ โอเค อ๋อ
อย่าลืมจะส่งใจเชียร์น้องมีนาต่อน
ค่ะ
อ๋อฮะ
ะ
ใช่อ่ะส่งใจนะคะ
อ่า
เชียร์น้องมีนาด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณน้องไข่มุกค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.